ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ชาวชลบุรีนะครับสาขาเนี่ยตั้งใจมากๆเลยให้ใครที่อยู่โซนนี้หรือใกล้เคียงปกติเดินเซ็นทรัลชลบุรีอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะมาดูของร้าน สี่สองห้า ก็สามารถมาที่นี่ได้แล้วนะครับฝากทุกคนอุดหนุนกันด้วยนะครับยังไงแวะกันมาเยอะๆที่สาขานี้อีกทีหนึ่ง วันนี้เรามาอยู่กันที่ชลบุรีนะครับเซ็นทรัลชลบุรีคงจะไม่ได้มาโยนเคสอะไรพวกนี้ แต่ว่าเรามีการเปิดช็อปใหม่สาขาที่ เจ็ด แล้วครับ สาขาที่ เจ็ด นะครับ สาขาต่างจังหวัดสาขาแรก อันนี้ทุกคนอันนี้อันนี้อันนี้นะครับ เพิ่งได้เห็นเวอร์ชั่นเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปดูกัน หลายคนอาจจะเริ่มรู้แล้วแหละ สี่สองห้า ไม่ได้มีแค่เคสแล้วไง กระป๋องกระเป๋าหูฟังหูฟัง เป็นตกแต่งร้านอันใหม่ แล้วก็มีเคสแบรนด์ใหม่ๆที่แบบให้ดูด้วยนะครับ น่ารักดีเลยมาดูแน่นอนโลโก้ใหญ่ คนบ่นว่าหาร้านไม่เจอเยอะ อย่าเพิ่งตกใจอันนี้ดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวเขาไม่รู้ร้านอยู่ไหนนะครับใช้คำว่ามองจากฝั่งนู้นก็เอาให้เห็นเลยว่า เออ อยู่นี่นะครับนี่แล้วก็มีตรงนั้นมีตรงนี้นะครับดังนั้นใครที่รู้สึกว่าหาร้านไม่เจอหวังว่าที่ชลบุรีจะหาเจอนะครับเราใส่โลโก้ไว้แบบแน่นมากนะครับร้านสาขานี้เนี่ยขนาดอะจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับพวกเซ็นทรัลเวิลด์อะไรพวกนี้แต่จะบอกว่าสินค้านี้อัดแน่นมาก แล้วฟังก์ชันจริงๆอ่ะมันครบถ้วนนะครับเมื่อเทียบกับสาขาอื่นๆซึ่งจริงๆทีมแบบพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเดี๋ยวทุกคนเข้าไปดูกันนะครับผมอยากจะบอกว่าสาขาชลบุรีของเราอ่ะ location ดีและสะดวกมากนะ นี่คือร้านของเราใช่ป่ะ <laughs> บันไดเลื่อนเหมือนที่เซ็นทรัลเวิลด์คือ อันนี้จะเป็นบันไดเลื่อนตรงที่มีซูชิโร่กับโมโม่พาราไดซ์อยู่ข้างบนนะครับถ้าใครแบบมาทานข้าวเงี้ยจากตรงซูชิโร่ลงบันไดเลื่อนมาปั๊บเจอเลยหันซ้ายแล้วเจอเลยนะครับก็จะเจออยู่ตรงนี้ถ้าเพื่อนบ้านเราก็จะมีแบบโฮเว่ยอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าใครถ้าใครนี่นี่นี่มันคือที่จอดรถฝั่ง เอส เอฟ อะที่เป็นชมภาพยนตร์อะคุณจอดนะ คุณเดินเข้าใช่ป่ะสมมติ เดินมาห้างอะไรเงี้ยเดินปึ๊บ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 อู้เจอเลย สี่สองห้า เลี้ยวซ้ายถึงเลยนะครับ location สะดวกมากนะครับสะดวก หลายคนไม่รู้ดูครบทุกคลิปเปล่าคือเนื้อหาบางทีอาจจะมีคล้ายสาขาอื่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเผื่อชาวชลบุรีมาดูนะครับว่าเอ้ยควรไปช็อปนี้ดีไหมจะได้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเดินเข้ามามันจะมีเคสลิงก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ลูกค้าเขาเริ่มมาแล้วทุกคนก็เราอาจจะแบบหยิบหยิบอะไรเล็กน้อยแต่ว่านี่เคสลิงแน่นอนว่าแบรนด์ที่ทุกคนแบบคาดหวังกันนะครับ ยู เอ จี Casemate Pelican นะครับ มากันครบตัวใหม่อย่างเช่น Front ตัวนี้ก็มาแล้วด้วย แล้วก็เดี๋ยวนี้คือวางเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันใหม่ทั้งหมดละ Accessory นะครับ พวกตัว MagSafe หรือว่าตัว stand พวกเนี่ยเราจะมีวาง demo ให้เอาไปเล่นกันได้หมดเลยเนี่ยอย่างอลูมูอย่างเงี้ยทุกคนดูมี shelf อลูมูวางตรงนี้ก็คือของตกแต่งเขามีให้ครบมากนะครับดังนั้นมาอย่าลืมมาเล่นกันนะ ว่าแบบแปะแล้วแต่งแล้วเท่ไม่เท่นะครับพวกนี้วางของไว้เรียบร้อยแล้ว คุณได้ตัวเคสริง นะครับที่เป็น signature ของร้านเรา แล้วไม่ใช่แค่เคสลิงธรรมดา เป็นเคสลิงที่ accessory แน่นมากนะครับ ฝั่งหน้ามีอะไร ยู เอ จี Aulumu Pelican Casemate Case Space แล้วก็ Front นะครับ อย่างของ Casemate เองอะคอลเลกชันยอดฮิตก็มากันครบ จะเป็นตัวพวกซีรีส์การัดหรือว่า Twinkle นะครับ นี่อันใหม่เขาอ่ะเคยดูรีวิวว่าเป็นที่ล็อกตัวขวดน้ำแล้วเราก็แปะ MagSafe ไปได้นะครับ แล้วพวก Accessory Phone Charm MagSafe ที่แบบคนชอบของ Casemate เรามาลองตัวจริงที่นี่ อันนี้โมว่าติดแน่น ก็มาดูว่าแน่นจริงไหมมีทั้งแบบกาวแบบ MagSafe นะครับ คือมาที่นี่จริงๆ ถ้าใครยังไม่เคยมานะอยากบอกว่ามันไม่ได้คือแบบมาซื้อเคสอย่างเดียวนะ แต่เหมือนมาแต่งตัวให้โทรศัพท์มากกว่า คือน้องเขามีเคสแล้วเขาก็ต้องมี accessory ของเขาด้วยเนี่ย phone ชง phone charm แม็กซง MagSafe นะครับ ร้านเราน่าจะจัด accessory มาให้แน่นมากให้ทุกคนมาลองแต่งลองเล่นอีกทีหนึ่งแล้วก็นี่คือ Case Space นะครับเสร็จแล้วก็มี accessory เขาแล้วนี่ตัวใหม่สุดนะครับ Front นะครับตัว signature ที่เป็นเคสทรงสี่เหลี่ยมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นคู่นี้แหละ ที่เป็นตัวขายดีนะครับ คนชื่นชอบหน้าตาที่แบบดูเป็นเอกลักษณ์แล้วถ่าย ไอ จี สวยมากนะครับ ตัวนี้กันกระแทกด้วยซีรีส์นี้ เคสลิงฟังก์ชันใหม่ของเรามันจะมี สอง ฝั่งเนาะฝั่งนี้จะมีพวก Mix Brand นะครับ ก็คือจะเป็นตัวหลากหลาย หรือว่าพวกรุ่นเก่าก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ Nat Geo Sup iFace นะครับ พวก Accessory ตกแต่งตรงนี้ก็จะมีครบมาก ๆ นะครับถ้าเกิดใครจะมาเลือกตัวเคส iPhone Samsung นะครับ สาขานี้ต้องบอกเลยว่าครบถ้วนนะครับ ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดที่เห็นในเว็บนะครับ ที่นี่เราน่าจะได้เห็นกันหมดแล้ว ก็มาจับลองตัวจริงกันได้นะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงงานเป็นยังไงน่าใช้ไหม feeling เป็นยังไงทุกคนมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นบ้านของน้องถั่วเขาคือแบรนด์ iFace นะครับเนี่ยจะให้ดูคือแบบเดี๋ยว accessory เขาจุ๊บจิ๊บน่ารักมากนะเนี่ยมีซีรีส์ต่างๆ สายคงสายคล้องแม็กซง MagSafe นะครับเอามาเล่นลองแต่งกันได้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง หรือว่าเป็นพวก wallet ของเขาแบบนี้นะครับทุกคนมาเล่นก็ได้ซุปเองอ่ะจริง ๆ แผ่นอ่ะมันไปอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าแผ่นฝั่งเนี้ยเหมือนมันเป็น demo ให้ดูว่าเอ้ยไอเดียมันคือแปะเล่นกันได้แบบนี้นะอะไรเงี้ยสามารถใช้ด้วยกันได้ แล้วก็มีฐานตั้งที่วางแบบตัวเคสต่างๆ ให้ดูสีต่างๆ ว่าเป็นยังไงนะครับอยู่กันอย่างสงบสุขรอทุกคนมาเล่นด้วยนะครับอันนี้คือจริงๆจะมาในช็อปหลังๆนะตรง Collective ที่เซ็นทรัลเวิลด์เราทำเป็นห้องแต่ว่าหลังๆเรามีฟังก์ชันใหม่ อันนั้นชาวชลบุรีครับทุกคนมาก็จะมาดู Collection Harry Potter ของเรานะครับ ซึ่งแม้กระทั่งวันนี้ทุกคนแม้กระทั่งวันนี้มันเปิดตัวมาเดือนหนึ่งแล้ว มันยังไม่มีของเลย คือเป็น pre-order แล้วผมอยากบอกว่า pre-order จนจะหมดรอบแล้วอะใกล้จะหมดแล้วตัว pre-order จะต้องเลื่อนวันไปอีกนะโอ้โหฮิตมากๆ มาดูตัวจริงกันก่อนนะครับ ตัวนี้หลายตัวจะต้อง pre-order แต่บางตัวอาจจะมีบ้างแล้วก็อื่นๆ อย่างเช่น Batman Powerpuff Girl Tom and Jerry ประมาณนี้ก็จะมาตั้งอยู่ที่นี่กันนะครับ แน่นอนว่าร้านเราก็มีฟิล์มให้บริการนะครับ จะติดกระจกกันเลนส์กล้อง จะติดตัวฟิล์มกระจกของ iPhone iPad Samsung พวกนี้มีหมด แล้วน้องๆ ก็จะได้รับการ train มาอย่างชำนาญนะครับ เรื่องการติดตั้ง Accessory นะครับ จะเป็น power bank นะครับ แบรนด์ Tizen Aukey หรือแบรนด์อื่นๆ นะครับ เราก็จะมีตั้งตัวอย่างให้ดูตรงนี้ สามารถสอบถามน้องพนักงานได้ หรือว่าจะมาลองจับดูตัวจริงเนี่ย ได้ดูผมรีวิว Sleek Volt ไปหรือเปล่านะครับ ที่โม้ไว้ว่า magnet มันแรงมาลองกันได้ อันนี้เครื่อง demo นะเขาลองแปะให้ดูว่ามันแน่นขนาดไหน ก็เดี๋ยวหาว่าโมก็มาลองกันเองละกันเนี่ยแล้วมาดูว่าแบบสีตัวจริงสวยไหมบอกว่า match ง่าย match ง่ายจริงเปล่ามาดูกันที่นี่จริงๆของแน่นมากนะ accessory ร้านเราจริงๆมีครบเกือบทุกอย่างสายชาร์จหัวชาร์จสายสั้นสายยาว power bank ห้าพัน หมื่นมิลลิแอมสองหมื่นมิลลิแอมครบหมดเลยก็มาลองเล่นมาดูตัวจริงกันได้ที่นี่นะครับหมอนเลอเทคคือร้านเราแบบจริงๆมันมี gadget เล็กๆน้อยๆที่เป็นของเล่นที่เราแบบหามาให้เล่นกันทุกคนก็มาลองเล่นกันได้อันนี้ผมจะโม้ว่าขาตั้งมันแข็งแรงถ้าใครเคยดูไลฟ์ก็มีตัวจริงตั้งไว้นี่อันใหม่เขาเอาไว้ใส่น้ำใส่ปุ๊บโคนอะไรอย่างนี้นี่แล้วก็ตั้ง iPad ไว้ดูหนังดูหนังใส่ไว้ปักวางบนโซฟาได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมในกัน ฮัลโหลไม่ใช่เคสนะครับแต่เป็นรองเท้านี่ Knit Pilgrim พามาให้ลองกันถึงที่นี่นะครับเอ้ยใส่มานานแล้วตัวเนี่ยเออเดินดีเนี่ยก็มาลองใส่กันได้นะครับเดี๋ยวน้องๆเขาดูแลให้ในส่วนของตัวรองเท้าแบบนี้ม็อบนะครับจะเป็นตัว tripod tripod wallet เลยพวกนี้ตั้งโชว์ให้เรียบร้อยทุกคนมาลองดูสีตัวจริงลองเล่นกันได้และแน่นอนช่วงนี้นะครับถ้าเป็นสาขาอื่นๆที่คนชอบกันมากๆสายคล้องของแบรนด์ iFace นะครับอันนี้ของตัว iFace เหมือนกันหรือฝั่งเนี่ย Mac Easy แน่นๆนะครับตัวสายคล้องคือมีกันแน่นมากมีสายหลายประเภทจะเป็นตัวสายแบบตัวไนล่อนหรือว่าสายที่เป็นตัวเส้นแบบยาวๆหนาๆแบบนี้นะครับสายสั้นสายยาวทุกคนมาลองก็ได้ใส่คล้องตัวเอาไว้ถ่ายรูปใช้มือถือสะดวกมากแล้วก็จะมีเคสของ Mac Easy ตั้งอยู่ร่วมกันตรงนี้ด้วยนะครับมีของให้เยอะมากเนี่ยสายเนี่ยไอตัวตัว Fitlock อะไรเงี้ยเนี่ยที่มันแบบล็อกง่ายๆอันนี้ใช้ดีนะครับทุกคนมาลองสะพายลองดูตัวจริงกันได้แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นพวกกลุ่มกระเป๋านะครับสาขานี้คุณไม่ต้องน้อยใจก่อนหน้านี้มีบางสาขาบอกทำไมพื้นที่กระเป๋าน้อยจังไม่ได้ลองตัวจริง แทนทานคือกระเป๋า Tomtoc ก็คือจัดแน่นเต็ม shelf แบบนี้เลยแม้กระทั่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที สามสิบเจ็ด ตัวนี้ก็มารอไว้ให้ที่สาขานี้เรียบร้อยแล้วนะครับกระเป๋าของตัว Mac Easy นะครับตัว Sacoche ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนมาลองเล่นกระเป๋ากันได้นิดนะครับไม่ได้มีแค่รองเท้าซึ่งไม่ไม่ถูกนิดจริงๆมันเก่งกระเป๋านะครับจะเป็น Radiant ตระกูลของเขาหรือ Fino ห้า ตัวใหม่นะครับจัดเต็มแน่นๆแบบนี้แล้วก็ signature ร้านเรานะครับมีกระจกให้มีเล็กๆแต่ก็ยังมีทาบนงทาบนิดใส่แล้วดีไหมคุณก็เล่นตรงนี้ได้นะครับและจริงๆมีกระเป๋าอื่นๆนะครับอย่างตัว Sacoche บางตัวของ Mac Easy ก็อยู่ตรงนี้จะบอกว่าของ Mac Easy อ่ะสายคล้องที่อยู่ตรงนั้นเวลาคุณมาคุณลอง match สายได้นะเพราะว่าคุณปลดตัวล็อกแล้วเปลี่ยนสายได้ถ้าคุณจะซื้อคู่กันหรือว่าพวกถุงของตัว Casemate นะครับ Beach Tote Bag ของเขาใบเล็กน่ารักใบใหญ่เลยพวกนี้มีตัวจริงให้ลองดูลองจับลองเล่นกันที่นี่นะครับและมีซองกันน้ำ Pelican ติดติดมาให้ด้วยนะ ตอนเนี้ยสาย Apple Watch จริงๆ เรามีหลายแบรนด์มากเลยนะ จะเป็นของ Aulumu Mac Easy หรือว่าของ iFace นะครับ เรามีตั้งมาให้แล้วคุณได้แบบตัวใหม่แบบเมกาบางนาคือมันจะเป็นล็อกหยิบง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดจะเอามาลองเปลี่ยนลองทาบดูก็จะหยิบง่ายขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้เราไปม้วนแต่เวอร์ชันใหม่ผมว่าดีกว่าเดิมเยอะ และนี่เป็นแก๊งของพวกตัวเคส AirPods นะครับที่คนชอบกันมากเป็นพวก Nat Geo อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นพวกสายนะครับ ทุกคนมาดูให้ถึงข้างล่างนะ เพราะเราเก็บไม่หมดมันต้องลงมาถึงข้างล่างอีกทีหนึ่งคือของแน่นมากนะครับละเอียดนิดนึงแต่ว่าของแบบเต็มที่ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นกลุ่มเคส iPad แน่นอนถ้ามีเคส iPad Sugu นะครับ คือทุกคนก็ต้องมาดูซูกูกันอยู่แล้วถูกไหมซูกูสีจริงเป็นแบบนี้ มีข่าวลือว่าเหมือนจะมีสีใหม่เร็วๆนี้นะ ก็เดี๋ยวสาขานี้เราจะเอาสีใหม่มาให้ดูตัวจริงด้วย มาจับตัวจริงให้รู้ว่ามันดีกว่าตัวอื่นยังไงทำไมคนถึงชอบกันนักชอบกันหนา ขายดีนักขายดีหนาพี่วีโมหรือเปล่าก็มาดูตัวจริงกันว่ามัน แข็งแรงขนาดไหน ขนาดที่ว่าตกอย่างนั้นเคสยังเห็นนะพับตั้งไม่หลุดเลยนะเนี่ยเออ อย่างเงี้ยแข็งแรงมาก แล้วก็ถ้าเกิดเคส iPad อื่นๆ ตอนเนี้ยมีแบบมาให้เลือกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคส budget อย่างตัว Mutual นะครับ สีสันต่างๆ ราคาจับต้องได้ไม่ยาก หรือว่าจะเป็นเคสที่เน้นสีเน้นบางอย่างตัวของ Mac Easy เคสพับตั้งแนวตั้งเก่งของ Tom Talk พวกนี้ เคสที่ไม่มีฝาพับของ iFace ผมว่าครบถ้วนมาก ๆ แล้วเดี๋ยวนี้คือเคสเรามีสีค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกคนจะไป match กับ iPad ผมว่า match ง่ายแล้วนะครับ มันเลือกกันได้จะเป็น iPad รุ่น Pro Air สิบเอ็ด สิบสาม จริง ๆ คือภายใต้หมดเนี่ย คุณน่าจะหาอะไรได้แน่นอนนะครับ และนี่เคสคีย์บอร์ดนะครับ Duxdusis หรือว่าตัว Mokibo นะครับ ก็จะมีการตั้งตัวนี้ที่ทุกคนมาลองดูตัวจริงนะครับ ใครโดนป้ายยาผ่านคอนเทนต์ออนไลน์ก็มาดูตัวจริงกันได้ว่ามันดีอย่างไรนะครับ เหมือนที่เห็นในคลิปหรือเปล่า และขอต้อนรับนะครับหูฟังที่ขึ้นชื่อณเวลานี้นะครับซีรีส์ตัดเสียงรบกวนยอดฮิตของร้านเรา NeoBuds Pro สาม นะครับ มีตัวจริงมาให้ลองนะครับ ที่บอกว่าตัดเสียงรบกวนดีจริง ไม่ดีจริง มา test ที่นี่ได้นะครับ คือ test กันได้เลยว่าเสียงเพลงที่เปิดในร้านหายวูบอะครับทุกคน หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่ฮิตมาก Lolli Clip นะครับที่ใส่แล้วเหมือนแบบเอ้ย ใส่เหมือนไม่ใส่ครับใส่สบายตัดเสียงรบกวนได้ แน่นใส่ยาวได้ไม่ดีนะครับ ตัวนี้นะครับมีมาให้ลองตัวยอดฮิตล่าสุดของตัว Edifier นะครับมาลองดูตัวจริงกันได้ และตรงนี้นะครับตะกี้จะรีวิวรีวิวไม่ได้เพราะลูกค้าลองอยู่ครับเฮ้ยฮิตจริงอะสาขานี้ หูฟังมีหูฟังหลากหลายให้ทุกคนมาดูกันไม่ว่าจะเป็นตัว full size ตัดเสียงรบกวนตัวสีสวยพวกนี้เลยพวกนี้ที่ทีม Audio นะครับเขาคัดมาให้อยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นตัว Earbud True Wireless จะกองกันไว้ให้ตรงนี้ ใช้คำว่าภายใต้ shelf เนี่ยหูฟังแน่นมากนะ แล้วจะมีบางตัวกระจายไปอยู่อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ จะเป็น เอช สาม Series นะครับที่บอกว่าแบบเออหน้าตาดีใส่แล้วสวยดูสิ เข้ากับชุดผมไหมล่ะ อย่างนี้มาลองกันได้นะครับ สาขานี้มีพื้นที่บริเวณแถวๆนี่แหละ ที่ทุกคนมาลองยืนเล่นหูฟังกันได้นะครับ จริงๆ ตัวท็อปครบนะ อย่าง เก้าห้าศูนย์ ที่ทุกคนแบบเล่นกันอะไรเงี้ยหรือว่า เอช สาม Pro ของ คิว ซี วาย ก็คือมาดูกันได้นะครับ มีหลายตัวมากๆ หรือพวก True Wireless เนี่ยของ คิว ซี วาย Edifier Soundpeats Havit นะครับจะอยู่กันตรงนี้หมดเลยนะครับ โอ้โห ใช้คำว่าแบบจัดพื้นที่กันได้คุ้มค่ามากๆนะครับ ชาวชลบุรีถ้าใครอยากได้หูฟังเสียงดีๆ เรียนเชิญนะครับ จริงๆเขาอ่ะนัดประมาณแปดโมงผมมาสิบโมงนะครับ เปิดร้านปั๊บอ่ะสิบครึ่งอ่ะเอ้ย คนมาเต็มเลยแต่ที่จะถ่ายคลิปยังถ่ายไม่ได้ ชาวชลบุรี ขอบคุณมากขอบคุณมากน่ารักมากลูกค้านะครับตอนจริงๆตอนเปิดสาขาเรามีโปรด้วยเอาตอนแรกจะให้ดูอ่ะแต่ว่ากว่าคลิปจะออกมันก็หมดแล้วอ่ะเออมันมีโปรเปิดร้านด้วยนะแล้วก็มีนี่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  อันนี้ไม่รู้ตอนคลิปออกมันจะยังอยู่ป่ะมันจะมี lucky board ด้วยนะทุกคนคือคุณสามารถแบบรับสิทธิ์รางวัลหนึ่งร้อยคนแรกนะครับที่คุณจะได้ voucher ตัวลุ้นคูปองส่วนลดพิเศษตรงนี้เรามีทำเอาไว้ให้นะครับถ้าเกิดใครมาบอร์ดมันหมดไปแล้วหรือว่าเขาเก็บบอร์ดไปแล้วก็คงเสร็จแล้วนะครับแต่มันจะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับอันนี้เราเปิดกันช่วงประมาณเดือนเจ็ดผมว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเดี๋ยว marketing เขาน่าจะมีคิดโปรต่างๆนะครับมาเอาใจแฟนคลับสี่สองห้าหรือชาวชลบุรีกันอีกทีหนึ่งนะครับยังไงแวะกันมาเยอะๆนะที่เนี่ยคือไม่เลือกงานไม่ยากจนผู้บริหารก็เช็ดจอก็อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างคนขยันนะครับเข้าใจไหมเช็ดให้มันสะอาดหน่อยนะน้องแบบแถวๆเนี้ยเออเช็ดแล้วเดี๋ยวสาขานี้ถ้าใครมาเดือนแรกเดี๋ยวผมพาไปดูวันหนึ่งอยู่ตรงกลาง <laughs> ไปเปิดบางสาขาเขาไม่รู้ว่าเปิดอ่ะขาดอย่างเดียวคือหน้าผมอะเนี่ยเขินไปหน่อยนี่นี่นู่นนู่นนู่นตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวไม่รู้นะชั้นสองเจอกันที่ชั้นสองนะครับทุกคนชั้นสอง อ๋อ ถ้าใครแบบเอ้ยแวะมาเห็นก็ถ่ายรูปมาแท็กกันบ้างนะครับไม่มีรางวัลอะไรให้แค่แบบเฮ้ยเจ๋งดีก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับชาวชลบุรีนะครับสาขาเนี่ยตั้งใจมากๆเลยให้ใครที่อยู่โซนนี้หรือใกล้เคียงปกติเดินเซ็นทรัลชลบุรีอยู่แล้วถ้าเกิดจะมาดูของร้านสี่สองห้าก็สามารถมาที่นี่ได้แล้วนะครับจะมาซื้อเคส accessory gadget ก็มาประจำรอเผื่อดูรีวิวกับเราอยากจับของจริงก็ไม่ต้องแบบเหงาหรือไม่ต้องรอเข้ากรุงนะมาประจำให้อยู่ที่นี่เลยนะครับยังไงฝากทุกคนอุดหนุนกันด้วยนะครับยังไงแวะกันมาเยอะๆที่สาขานี้อีกทีหนึ่งอย่าลืมนะครับแต่เคส Gadget Accessory ต้องที่นี่นะครับสี่สองห้า degree รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs>